เติมเขียดรอบที่สองนะคะ เขาบอกว่าเติมนิดเดียวว่าสั่น
พ่อล่ะพ่อล่ะ พ่อ นักร้องมีใครตามยังเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปเลยพี่จูดี้ พ่อล่ะพ่อล่ะ โอ้ยกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยกูทำอยู่คนเดียวเลย มีใครช่วยตามแสดงไหมเนี่ย เอาไปขึ้นเลยขึ้นเลยเอาพ่อนักร้องมาด้วย
พ่อเดินไปไหนแล้ว
อ่ะขึ้นเลยจ้ะ
ตุ๊บตับมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาทำแคบได้ได้หรอกอ่ะเดี๋ยวค่อยมาทำไป แล้วก็มีเหรอ เอามาเร็วจะถ่ายกันไหมเนี่ยหนังอ่ะ พี่โบ๊ทยังไง
ถ่ายค่ะ
เอาไปขึ้นเวทีเลยจ้ะทุกคนขึ้นเวทีเดี๋ยวจัด blocking อีกคำเดียวพ่ออยู่ไหน พ่อกับนักร้องอยู่ไหนพ่อล่ะพ่อเอ็ก มีใครเห็นพ่อเอ็กบ้าง โทรได้โทรนะสมัยนี้มีโทรศัพท์ เอามาเร็ว
<laughs>
อ่ะ
พ่อพ่อหาย
พี่พี่ขึ้นไปยืน step นู้น step บน อ่ะตึ๊บตึ๊บอ่ะ
เจ๊ไปตามหาพ่อสิ
step นี้แล้วก็ยืน ขึ้นมา
จะถ่ายไหม
ไปให้เดี๋ยวน้องยิ้มอยู่ข้างพ่อคุณเฟสพี่หยองพี่อัพอยู่ไหนนะ อุ้ยอุ้ยมาไงอ่ะ
พี่รามิดาอยู่ไหน หาสื่อให้ด้วย
โบ๊ทโบ๊ทเดี๋ยวขอ blocking สุดท้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวปล่อยพี่จูดี้เข้ามาโบ๊ท อ่ะ
ดีชื่อเหมือนไอ้นี่เลย
พี่พี่พี่จูดี้ขึ้นมาอีก step หนึ่งจ้ะยิ้มขึ้นไปพาน้องขึ้นไปหน่อยเร็ว ไป อ่ะนักร้องมาแล้วพ่อล่ะลุง
พ่ออีกแล้ว
พ่อล่ะลุง นักร้องมายืนแถวหน้าเลยจ้าไปไหนจ้ามานี่จ้า คุณแอนขึ้นเลยสิจ้า มาแล้วมาเร็วเดี๋ยวได้ปล่อยกลับบ้าน เอาจริงๆเร็วๆเดี๋ยวปล่อยกลับบ้านหยองหยองอัพยืนตรงกลางเลยลูกหยองอัพยืนตรงกลางเลยแล้วเดี๋ยวเอาพ่อมาครูแอนมาไป
ชุดใครไม่เด็ดก็ให้มันรู้ไป
หยองอัพยืนตรงกลางนะพี่นักร้องยืนข้างหยองไปเลย ไม่ใช่ จบแล้ว โทบี้แถวบนลูกแถวบนขึ้นไปยืนก่อนพี่ขอจัดก่อน ปึ๊บไหนหยองอ่ะหยองอยู่ไหนพี่พี่จูดี้ขึ้นบนอีก step หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ขึ้นอีกหยองขึ้นอีกขึ้นอีก ปึ๊บ น้องนะอัพละอัพยืนยืนคู่หยองก่อนอัพยืนคู่หยองก่อน ปึ๊บ อ่านักร้องมายืนข้างพี่หยองก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้พี่จูดี้พี่จูดี้อยู่ข้างนี้พี่จูดี้อยู่ข้างนี้ไอ้ข้างนี้พี่ข้างข้างข้างขวาโบ๊ทโบ๊ทแบ่งไก่ซ้ายขวาไหม
เห็นไก่ซ้ายขวา
แบ่งไก่อ่าแบ่งไก่ซ้ายขวา มา ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวครูแอนยืนตรงตุ๊กตายืนใกล้นักร้องเออตุ๊กตายืนนั่นเดี๋ยวครูแอนยืนตรงนั้นอะ อ้าว
พ่อจะอยู่ตรงไหนตรงกลาง
แล้วไปไหนจะไปขึ้นไหน
พ่อครูแอนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ชีไม่แดก
ปีนนี่เลยปะ
อีโรเกีย
ไปไป
เอ่อ
เดี๋ยวพ่อยัง
ไม่รู้ชีชวนกูแต่กูกูบอกไม่ไป
เดี๋ยวครูแอนไปยืนตรงตุ๊บตับนะจ๊ะ
เออเอาดีมอยู่ข้างพี่จูดี้ดิ
มึงหลาบไปอีควาย
อ้าวก็มันไม่เดินไปกูก็ไม่เข้าใจอยู่
แล้วก็
ตุ๊บตับ งั้นตุ๊บตับไปอยู่กับพี
พี่มะม่วง
่ พี่มะม่วงไป คู่สี ไอ้อยู่ข้างพี่มาเดี่ยว
ว้าย
อยู่อยู่ข้างพี่มาเดี่ยวโต๊ะโต๊ะอยู่ข้างพี่จูดี้อ่ะนั่นน่ะก่อนพี่มาเดี่ยวพี่มาอยู่พี่มาเดี่ยวอยู่ริม
แน่นไปว่ะโต๊ดอยู่ข้าง พี่มะม่วงเนี่ย
อ่ะไป โต๊ะได้พ่อยืนซ้ายซ้ายนักร้องหรือเปล่า
พ่ออยู่พ่ออยู่กลางป่ะ
อ่ะกลางกลางหยอง
พ่ออยู่กลางไอ
แล้วก็ครูแอนอยู่กลางเหมือนกันเนาะ
อ่ะครูแอน
ครูแอนอยู่กับพ่อ ยิ้มอยู่นี่
ยิ้มอยู่หน้าหน้าหยองกับน้องผู้หญิง
อ่ายิ้ม
คือยิ้มอยู่กับพ่ออยู่ระหว่างพ่อกับหยอง
ยิ้มอยู่กับพ่อ ไปอีกไปอีกจับน้องหน่อยแล้วเดี๋ยวน้องหล่นอ่า โอเคยิ้มขึ้นไปอีกลูกขึ้นอีก step หนึ่ง อ่าโอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะขึ้นไปครบหมดหรือยัง อิ่มอิ่ม
แล้วเรามีได้อะ
อ๋ออิ่มอยู่อิ่มอยู่แป๊บนึง
อ่าพอบอสวิ่งมามันต้องมาจากด้านนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
บอสวิ่งมาให้มาอยู่ข้างอัพแทรกไอ้ตุ๊บตับเลย
ได้ตุ๊บตับเลยไหนอัพอัพลองขึ้นไปยืนข้างตุ๊บตับก่อนเดี๋ยวพี่ขอ mark สุดท้ายกันก่อนแป๊บเดียว เข้าหน้าเลยตัดเข้าหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสต้องวิ่งมาจากฝั่งนี้อะลูกปื๊ดอ่ะขึ้นไปเลย
เออใช่ อ่ะแล้วอ่ะขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะตุ๊บตับเหยียบให้น้องครูแอนยืนอยู่ข้างพ่อเลยจ้า
ว่าลำไย
เนี่ยไม่ฟังเราอ่ะ
อ่ะแล้วขยับให้ไปให้
อ่ะขยับหน่อยขยับหน่อยขยับนิดนึง เมียพ่อ เมียน้อย
ให้ ให้น้องยิ้มอยู่กลางระหว่างพ่อกับพี่
ไม่จบ
อ่าไป ยิ้ม
น้อง
พ่อแม่
อยู่อยู่
ยิ้มไม่จบ
ลูก
เออ
ไปอีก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 ไปอยู่กลางพ่อเลย
เออ
พ่อพ่อไปขวานิดนึงจ้ะ อ่าพอพอตามมาตามมาครูตามตามครูตามพ่อหยุดจ้ะพ่อหยุดอ่าทุกคนพี่จูดี้โทบี้ตำแหน่งนี้นะเดี๋ยว action ข้างหลังยืนข้างหลังยืนก่อน
ข้างหลังยืนให้เออ
อ่ายืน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  อ่า
อ่ะข้างหลัง ขยับให้มันมีช่องไฟหนึ่ง อ่าขยับออกให้มันอย่าอย่าอย่าชิดกันมากให้มันมีช่องไฟนิดนึงอ่าทั้งทั้งสองอันแล้ว
อันนี้นะจ๊ะ action พวกเราจับมือขอบคุณคนดูขอบคุณโค้งขอบคุณโค้งไอ้ยี่พี่พี่ระวังหล่นขอบคุณโค้งอ่ะจับมือโค้ง
ไอ้ตอนนี้เอาพี่จูดี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแป๊บนึง
ไม่ตอนนี้มันยืนอยู่ไงพี่เอาออกเลยพี่จูดี้ดีมออกไปบอสออกไป
เดี๋ยวใช่ใช่
อ่าฟังผม
มามาจากฝั่งนี้มาจากฝั่งนี้มาจากฝั่งนี้
ไปทางซ้าย
มันมันมาจากทางนี้พี่นี่นี่ลงมาเนี่ยแบบไอ้บอสเนี่ย อ่ะ action นะโค้งขอบคุณโค้งขอบคุณพร้อมกันตุ๊กตาเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวบอสมันแทรกเอง
อ่ะโอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณเสร็จจูดี้วิ่งลงมา
เรียกเลย
ทุกคน
คน ไอ้ดีมึงให้มึงตามให้ให้พี่จูดี้เขามาก่อนแล้วมึงตามเขาเออประคองเมียมาอ่ะทุกคน อ้าวมาแล้วมาถ่ายรูปกันอ่ะ
อ่าพูดเลยมาเร็วมาถ่ายรูปกันอ่า
คุณแม่มายืนตรงนี้อ่ะไอ้มาเดี๋ยวพูดนะอ่าอ่ายืนตรงนี้ปุ๊บ
อ่าปึ๊บกำลังจะถ่ายรูปกำลังจะถ่ายรูปปึ๊บ
มาบอส เรียกเลยบอสบอสตะโกนเรียกหยองครับ
หยองหยองหวัดดีพ่อด้วยดิหยองไอ้ไม่ใช่หยองบอสเข้ามาเอ๊ะแล้วก็หวัดดีพ่อหน่อยหวัดดีพ่อปึ๊บโอ้โห
เออ อ๋อเออ
ปึ๊บ
หวัดดีดีดีแล้วก็ขึ้นมาเออเออเออ
หวัดดีหวัดดี เออปึ๊บ
มันไม่เต็มเลยอะ
ปึ๊บขึ้นมาเติม
แล้วพ่อก็บอกว่าเอามาทุกคน
เอามาถ่ายรูปกันทุกคน
ถ่ายรูปกันมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าตรงๆยิ้ม
อ่ะเปิ๊บไอ้ยิ้มอันนี้อันนี้อ่ะปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพุเขาจะขึ้นตึ้มตั้มอันเนี้ยเราก็เป็นบรรยากาศมองหน้ากันคุยกันยิ้มเป็นยังไงบ้างพอไว้ไปแล้วเดี๋ยว
บรรยากาศตอนแรกของอีนี้
มันจะมี dialogue พ่อกับครูแอนคุยกันหยอกคุยอย่างนี้เดี๋ยวผมมาทำแคบอีกทีนึงตอนนี้ผมจะเก็บพลุก่อน
อืม
อันนี้เอามุดมุด
ก็ยิ้มแย้มว่าเป็นยังไงบ้างอีพอย
เสียงใหญ่มาก
เสียงใครอ่ะ
กลับมา
เสียงใครอ่ะ
กลับมาเมื่อไหร่ไม่บอกเลยนะ
พี่เสื้อดำอ่ะ
มองข้างบนพุว้าว
มองเลย
หยองมาเล่นกับน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย